Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
We have been talking about something very, very important in our Christian life.
ในสัปดาห์นี้นะครับเราก็ได้แบ่งปันเรื่องที่มีความสำคัญมากๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเรา
Because we're talking about moving from religion to Christ.
เพราะเราพูดถึงเรื่องของการที่ย้ายตัวเราเองออกจากศาสนานะครับแล้วก็มาอยู่ในพระคริสต์คือให้พระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
You know, some people may think, well, religion is a good thing.
บางคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะศาสนาก็เป็นอะไรที่ดีไม่ใช่หรอ
Well, I'm telling you, the nicest way I can say is that <laughs> it is deception.
ผม คือสิ่งที่ผมสามารถพูดถึงศาสนาได้ดีที่สุดเลยก็คือศาสนาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่หลอกลวงเรานะ ครับ
Now, not many people will want to hear that.
หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่หรือเปล่าหรือไม่ได้อยากจะได้ยินอะไรแบบนี้
But God is not on the side of religion.
ด้วยความเป็นจริงแล้วพระเจ้าเองไม่ได้เป็นผู้ที่สนับสนุนศาสนา เลยนะครับ
You know, religion does not please God.
เพราะว่าศาสนาไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้ารู้สึกพอพระทัย
Because religion does not bring the correct revelation of God.
เพราะว่าศาสนาเองไม่ได้เป็นการวาดภาพของพระเจ้าอย่างถูกต้องให้กับเราได้เห็นเลยนะครับ
Religion does not help people experience the love of God.
แล้วศาสนาเองก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนให้ได้รับประสบการณ์กับความรักของพระเจ้า ได้
And in fact, religion distracts people more and more away from the answers God has.
โดยความเป็นจริงแล้วนะครับหลักของศาสนาเนี่ยพยายามที่จะดึงผู้คนให้ออกห่างจากทางออกหรือว่าคำตอบหรือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับ เขา
You know, religion is man-made system.
ศาสนาก็คือระบบที่มนุษย์เนี่ยคิดค้นขึ้นมา
It has nothing to do with God.
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรกันกับพระเจ้าของเราเลย
You know, they create their own God.
เขาก็พยายามที่จะสร้างพระของเขาขึ้นมา เอง
They create their own rituals and systems,
เขาก็พยายามที่จะสร้างระบบหรือว่าพิธีกรรมต่างๆขึ้นมานะครับ
thinking that those things will take them closer to God,
เพราะเขาคิดว่าด้วยพิธีกรรมต่างๆหรือว่าหลักการต่างๆเหล่านี้จะทำให้เขาสามารถมีโอกาสเข้ามาใกล้พระเจ้าได้
or help them to earn salvation.
หรือว่าอาจจะเป็นหนทางหนึ่งที่ช่วยเขาได้รับความรอดและมีโอกาสได้ไป สวรรค์
Or earn the favor and the blessings of God.
หรือจะทำให้เขาได้รับความโปรดปรานได้รับการอวยพรจาก พระเจ้า
It's just man's way of trying to connect with God without Jesus Christ.
มันก็คือวิธีที่มนุษย์คิดขึ้นมาเองนะครับว่าเออวิธีต่างๆเหล่านี้จะทำให้เขาสามารถเข้าไปหาพระเจ้าได้โดยที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันกับพระเยซูคริสต์เลย
And while people are being religious,
และในขณะที่ผู้คนเคร่งศาสนาอยู่นี้นะ ครับ
they, they are totally ignoring the way, the answer God has given through Jesus Christ.
ก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ได้สนใจ หนทางหรือว่าคำตอบที่พระเจ้าได้มอบให้กับเขาโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์เลย
You know, that's why when Jesus came, he proclaimed this.
นี่คือเหตุผลว่าตอนที่พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในโลกนะคะพระองค์ได้ประกาศว่า
I am the way, the truth, and the life.
พระองค์ได้ใช้คำพูดแบบนี้เลยว่าเราเนี่ยเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต
No one comes to the Father except through me.
ไม่มีใครสามารถจะเข้ามาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทาง เรา
You know, Jesus didn't say there are many answers.
พระเยซูไม่ได้บอกกับเราว่าโอ้มีคำตอบเยอะแยะมากมาย
There are many ways to God.
หรือว่ามีหลายหนทางที่มนุษย์สามารถเข้าไปหาพระเจ้าได้
No, Jesus said, I am the only way.
แต่พระเยซูเนี่ยตั้งใจจะพูดเจาะจงเลยว่าเราเป็นทางนั้นคือทางเดียว
Which means any system, any ritual that any religion man has created,
นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นทางไหนเป็นระบบไหนเป็นศาสนาอะไรก็ตามที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เอง
if it has nothing to do with Christ,
ถ้าไม่มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
then it's empty, it's meaningless,
ถือว่าสิ่งเหล่านั้นทำไปก็ไม่เกิดประโยชน์เลย
it's powerless.
มันก็จะเป็นสิ่งที่ไม่มีพลังในการที่จะช่วย เรา
You know, Paul wrote by the inspiration of the Holy Spirit.
เปาโลเองก็ได้เขียนจดหมายนะครับด้วยแรงบันดาลใจที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
You know, the gospel of Jesus Christ is the power of God.
ว่าข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์นั่นคือฤทธิเดชของ พระเจ้า
You know, so I want us to really understand
ผมอยากจะให้เราได้มีความเข้าใจตรงนี้จริงๆเลยนะครับ
that God is not on the side of religion.
ว่าพระเจ้าไม่ได้สนับสนุนหลักของศาสนาใดๆเลย
We cannot experience God through religion.
เพราะว่าเมื่อเราเนี่ยยึดเอาหลักของศาสนาเราไม่มีทางจะได้รับประสบการณ์กับการใช้ชีวิตกับพระเจ้าเลยนะครับ
Now, another thing that we need to understand
และอีกอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้อง เข้าใจ
is that it's possible for Christians to turn Christianity into another religion.
ว่ามันก็เป็นไปได้อีกนะครับสำหรับบางคนที่เป็นคริสเตียนแต่ก็อาจจะเปลี่ยนการเป็นคริสเตียนให้เป็นหลักของศาสนาไป
Yes, we may believe that salvation comes only through Jesus Christ.
คือแน่นอนนะครับเราก็เชื่อแหละว่าความรอดเกิดขึ้นจากพระเยซูคริสต์คนเดียวเท่านั้น
And that's the only requirement to be saved.
และนั่นก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติหรือข้อเรียกร้องอย่างเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เราได้รับความรอด
You know, but in living our daily Christian life,
แต่ว่าหลังจากนั้นการดำเนินชีวิตของคริสเตียนทุกๆ วัน
uh, we can do so on the ba- uh, on the basis of religion and not Christ.
เราอาจจะดำเนินชีวิตตามหลักการของศาสนาก็ได้นะครับโดยที่ไม่ได้มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง เลย
You know, we can only be focused on rituals and, and rules and regulations.
เพราะว่าเราอาจจะไปจดจ่ออยู่กับเรื่องของการทำตามข้อบังคับกฎเกณฑ์หรือว่าพิธีกรรมต่าง ๆ
You know, instead of focusing on what Christ has done for us.
แทนที่ทุกๆวันเราจะจดจ่อในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำให้กับเรา แล้ว
And so this is where the danger is,
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่อันตรายอีกจุด หนึ่ง
is that Christians can turn Christianity into religion.
คือคริสเตียนอาจจะเปลี่ยนการเป็นคริสเตียนให้เป็นศาสนาไปก็ได้
You know, when we become religious,
ถ้าเราเป็นคนที่เคร่งศาสนา
you know, we, we, we focus away from Christ and focus on ourselves.
ก็จะทำให้เราเห็นว่าเราไม่ได้จดจ่อที่พระคริสต์เลยนะคะ เพราะว่าการจดจ่อในการทำตามหลักของศาสนาคือการจดจ่อที่ตัว เอง
You know, what I should do, what I can do.
คือฉันจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็อะไรบ้างที่ฉันเนี่ยมีความสามารถจะต้องทำได้
And if we can do some, we become prideful.
และถ้าเราสามารถทำตามข้อบังคับบางอย่างได้บ้าง เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเก่งฉันดี
And if we cannot do,
แต่ถ้าเกิดฉันทำไม่ได้ เลย
you know, we feel that God is condemning us, God is judging us, God is rejecting us.
เราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหพระเจ้าต้องลงโทษเราแน่ๆ พระเจ้าต้องปฏิเสธเรา พระเจ้าต้องไม่พอพระทัยไม่ยอมรับในตัวเรา
And really, when we become religious,
เมื่อเราเป็นคนที่เคร่ง ศาสนา
you know, we don't see the fruits of the power of what God, uh, Jesus has done for us.
เราก็จะไม่เห็นผลนะครับของสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำให้กับเราบน กางเขน
And so I am urging you this week,
แล้วอาทิตย์นี้นะครับผมก็อยากที่จะกำชับคุณเลย
as Christians, let's learn to move from religion to Christ.
ว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราต้องเรียนรู้ด้วยนะครับว่าเออเราจะเอาตัวเองออกจากหลักของศาสนาแล้วมามีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางได้ยัง ไง
So we're talking about some of the truths that we must understand for this transition to happen.
เรากำลังพูดถึงความจริงบางอย่างที่เราจะต้องเข้าใจก่อนนะครับเพื่อการที่เราจะโยกย้ายถ่ายที่อยู่ของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงนะครับ
You know, you might have met some Christians
คุณอาจจะเคยเจอกับคริสเตียนบางคน
who know everything a Christian must do.
ที่เขารู้ทุกอย่างเลยนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่ คริสเตียนจะต้อง
You know,
ทำ
oh, a Christian must go to church at least once a week.
โอ้ คือเป็นคริสเตียนก็ต้องไปโบสถ์อย่างน้อยๆอาทิตย์ละ ครั้ง
You know, a Christian must do good works.
และเป็นคริสเตียน ต้องทำความด
You know, a Christian must give.
ี เป็นคริสเตียนต้องถวาย
You know, a Christian must say the right things.
เป็นคริสเตียนต้องพูดให้ถูก ต้อง
You know, a Christian must do this, do that.
หรือเป็นคริสเตียนต้องทำสิ่งนั้นต้องทำสิ่งน
They can know all that,
ี้ เขาก็อาจจะรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เขาต้อง ทำ
and they can be, even be doing all that
และเขาเองก็พยายามทำในสิ่งเหล่านั้นให้ได้
while never having a relationship with God.
แต่ในขณะนั้นการดำเนินชีวิตของเขาไม่เคยมีการสร้างความสัมพันธ์อย่างแท้จริงกับพระเจ้าเลย
While never experiencing the love of God.
และมันก็เลยทำให้เขาไม่มีโอกาสที่จะได้รับประสบการณ์กับความรักที่พระเจ้ามีให้กับ เขา
While never experiencing the true inner freedom that comes from Christ.
หรือว่าเขาเองอาจจะไม่มีโอกาสได้รับประสบการณ์กับเสรีภาพภายในจิตใจที่ มันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วโดยการไถ่ของพระ เยซูคริสต์
You know, we can be doing Christian things on the outside,
เพราะว่าภายนอกเราอาจจะยุ่งอยู่กับการทำในสิ่งที่คริสเตียนต้องทำ
but there's no real experience with God on the inside.
แต่ว่าการดำเนินชีวิตมันไม่มีประสบการณ์อย่างแท้จริงกับพระเจ้าภายใน หัวใจของเราเลย
You know, this is a picture of Christian religion.
ตรงนี้คือภาพของคริสเตียนที่เป็นศาสนา
And I'm not condemning anybody.
ผมไม่ได้ต่อว่าอะไรใครนะ ครับ
You know, part of the problem is the teaching, the religious teaching that comes in the body of Christ.
เพราะว่าส่วนหนึ่งของปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือการสอนนี่แหละ เป็นการสอนให้คริสเตียนทำตามหลักศาสนามากกว่าการมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
You know, the true teaching of the Word of God
เพราะการสอนถ้อยคำของพระเจ้าอย่างถูกต้องนะครับ
must point people to Christ
คุณจะต้องชี้ให้ผู้คนเห็นพระคริสต์เสมอเลย อ่ะ
and not to rituals,
ไม่ใช่ต้องทำตามพิธีกรรมเหล่า นี้
not to rules, not to regulations.
ไม่ใช่ให้เขาเนี่ยรู้ถึงข้อบังคับกฎเกณฑ์สิ่งที่เขาต้องทำ
But the teaching must focus on Christ.
แต่ว่าการสอนทุกอย่างควรจะจดจ่อที่พระ คริสต์นะครับ
You know, this is so important.
เพราะตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
All right, so today,
ในวันนี้นะ ครับ
I want to talk about another truth that we must understand
ผมก็อยากจะพูดถึงความจริงอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้อง เข้าใจ
if we want to move from religion to Christ.
ถ้าเราไม่อยากเป็นคนเคร่งศาสนานะครับ แต่อยากมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางใน ชีวิต
And it's this: grow in the revelation of your new life in Christ.
คือคุณจำเป็นต้องเติบโตมากขึ้นในความเป็นจริงเกี่ยวกับชีวิตใหม่ของคุณในพระคริสต์
Grow in the revelation of your new life in Christ.
คุณจำเป็นต้องเติบโตมากขึ้นในความจริงเกี่ยวกับตัวตนใหม่ของคุณในพระ คริสต์
You know, don't focus only on what you must do as a Christian.
คืออย่าไปจดจ่อเยอะเกินหรือไปจดจ่อก่อนกับสิ่งที่ว่าอ่ะเป็นคริสเตียนแล้วต้องทำอะไรต่อไปบ้าง
But focus on the new life you have in Christ.
แต่อยากจะให้คุณจดจ่อแล้วก็เติบโตเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับชีวิตใหม่ที่คุณมีอยู่แล้วตอนนี้ในพระคริสต์
You know, grow in that revelation.
คือให้โตในความเข้าใจในความเป็นจริงตรงนี้มากขึ้น
And you know, that doesn't mean that you don't have to do anything else.
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ควรจะทำอะไรอย่างอื่นอีกเลยนะ ครับ
But when you understand your new life in Christ,
เพียงแต่ว่าเมื่อคุณจดจ่อในเรื่องนี้ก่อนแล้วคุณมีความเข้าใจว่าคุณเป็นคนใหม่ในพระคริสต์ยังไงแล้ว
the things you do as a Christian
เอาละสิ่งต่างๆต่อไปที่คุณจะต้องทำในฐานะที่เป็น คริสเตียน
will come from the heart,
ตอนนี้คุณก็จะทำออกไปจากใจของคุณ เลยไง
will come from faith,
คุณก็จะทำออกไปจากความเชื่อในตัวตนใหม่
will be empowered by the Holy Spirit.
แล้วคุณเองก็จะเห็นว่าทุกการกระทำของคุณเนี่ยมีพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่คอยช่วยเหลือคอยส่งเสริม
It'll come from the freedom you have in Christ.
แล้วคุณก็จะทำออกไปจากเสรีภาพที่คุณมีอยู่ในชีวิตในพระ คริสต์
It'll come from the joy you have in Christ.
และมันก็จะทำออกไปจากความชื่นชมยินดีที่คุณมีอยู่ใน พระคริสต์
You see, it'll not just be dead ritual you're trying to do to get something from God.
มันไม่ใช่เป็นแค่การกระทำที่คุณทำด้วยกำลังของตัวเองแล้วคุณต้องทำเพราะว่าคุณอยากให้พระเจ้าอวยพรหรือทำให้พระเจ้าพอพระทัย
Or trying to please the system of Christianity.
หรือคุณพยายามอยากจะทำตามระบบของคริสเตียนว่าอ๋อเป็นคริสเตียนแล้วจะต้องทำตามระบบแบบ นี้
No, it's truly coming now from a revelation, a relationship with Christ.
แต่มันกลับกลายเป็นว่าทุกอย่างที่คุณทำออกไปคุณทำจากใจคุณทำจากการเปิดเผยความจริงว่าอ๋อคุณเข้าใจแล้วว่าตอนนี้คุณเป็นใครคุณเป็นคนใหม่ในพระ คริสต์
So if we want to break free from the religious spirit,
ถ้าเราเองอยากจะหลุดพ้นออกมาจากวิญญาณที่เคร่ง ศาสนา
we must grow in the revelation of our new life in Christ.
เราจำเป็นต้องเติบโตเข้าใจในความเป็นจริงเกี่ยวกับชีวิตใหม่ในพระคริสต์ของเราด้วย
Notice what Romans six four says.
ให้เราดูนะครับว่าในโรมบทที่หกข้อสี่พูดเอาไว้ว่ายังไงนะครับ
Therefore, we were buried with him through baptism into death, that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we, sh- we should also walk in newness of life.
เหตุฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้วโดยการรับบัพติศมาเข้าส่วนในการตายนั้นเพื่อว่าเมื่อพระคริสต์ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายโดยเดชพระสิริของพระบิดาแล้วเราก็จะได้ดำเนินตามชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกัน
Now, this is talking about our identity, our newness in Christ.
ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยพูดถึงตัวตนใหม่ของเราในพระคริสต์หรือว่าตัวตนที่เราบังเกิดใหม่แล้วในพระเจ้านะครับ
And that is, we have to live our Christian life from that point, from that revelation.
แล้วเราเองก็ควรจะดำเนินชีวิตคริสเตียนออกไปจากจุดนั้นจากการเปิดเผยความจริงที่เราได้รับในเรื่องตัวตนใหม่
That we have been buried with Christ
ว่าเราเองได้ถูกฝังไว้กับพระคริสต์ แล้ว
and we've been raised together with Christ.
แล้วเราเองก็ได้เหมือนมีชีวิตขึ้นมาใหม่กับพระเยซูคริสต์
All right, the Christ has accomplished the work in our spirit.
พระคริสต์ได้ทรงทำการงานในส่วนที่เป็นวิญญาณของเราเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยสมบูรณ์ แล้ว
We are now righteous.
ตอนนี้เราจึงได้เป็นคนชอบ ธรรม
We are reconciled to God.
เราจึงได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้า
We are accepted.
เราเป็นผู้ที่พระเจ้ายอมรับแล้ว
We are full of the presence of God.
เราเป็นผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยการทรงสถิตของ พระเจ้า
We are blessed.
เราเป็นผู้ที่ได้รับการอวยพร
You know, we have the constant presence of God.
แล้วเราเองก็มีการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ภายในเราตลอด เวลา
We have the approval of God.
เราเป็นผู้ที่พระเจ้ายอมรับในตัวเรา แล้ว
This new life means God has given us everything.
คือชีวิตใหม่ตรงนี้หมายถึงพระเจ้าเป็นผู้ที่มอบทุกอย่างให้กับเราเลย
And then when we, when we have this revelation,
และเมื่อเราเองได้รับการเปิดเผยความจริงตรง นี้
we'll be able to what? Walk in the newness of life.
ก็จะทำให้เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตตามชีวิตใหม่ได้ด้วย เหมือนกัน
You know, if we don't understand our new life in Christ,
แต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับชีวิตใหม่ในพระคริสต์ ก่อน
you know, we can be doing, we can be going through the motion on the outside,
เราก็อาจจะเห็นว่าภายนอกเราก็ยังมีการทำอะไรอย่างต่อเนื่องตลอดแหละ
but it's not coming from joy. It's not coming from the, from the understanding of who we are in Christ.
แต่มันไม่ได้ทำออกไปจากความชื่นชมยินดีในจิตใจ มันไม่ได้ทำออกไปจากการเปิดเผยความจริงที่เราเห็นแล้วว่า อ๋อ ฉันเป็นใครในพระคริสต์
So I'm telling you, brothers and sisters,
ผมอยากจะบอกคุณนะครับ พี่น้องทุกๆคน
when you understand your new life in Christ,
เมื่อคุณเองได้เข้าใจเกี่ยวกับชีวิตใหม่ในพระคริสต์
you'll be free from the spirit of religion.
คุณเองก็จะเป็นอิสระหลุดพ้นออกมาจากวิญญาณของความเคร่งศาสนา
Well, I hope you got something today.
ผมหวังว่าวันนี้คุณจะได้รับการเปิดเผยความจริงอะไรบางอย่างนะ ครับ
We pray you'll have a wonderful day.
เราขออธิษฐานนะครับว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของคุณ
God bless you. We'll see you again tomorrow.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และยังไงพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับ